สวัสดีค่ะแอล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกนะคะ วันนี้เราเจอกันเป็นครั้งที่ 23 แล้วเนาะ นะคะ เข้าสู่สัปดาห์ ของเดือนกุมภานะคะ วันนี้เป็นวันที่ 1 กุมภาเราเจอกันนะคะ เป็นครั้งที่ 23 นะคะ วันนี้ครูรุ้ง ก็ มีเรื่องเกี่ยวกับตรุษจีนเนาะวันนี้เป็นวันตรุษจีน ตรุษจีน ของคนจีนเนี่ยมีด้วยกันเกือบ 15 วันเลยเนาะสำหรับการเฉลิมฉลองของเขานะคะ ทีนี้ ไม่รู้แหละว่าเด็กๆจะได้อั่งเปาหรือเปล่านะคะ หรือเราจะเป็นคนไทยเชื้อสายจีนหรือเปล่านะคะ แต่เราควรรู้ประวัติในเทศกาลนะคะ เพราะคนจีนก็ถือว่าเป็นหนึ่ง ในประเทศนะคะ ที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยค่อนข้างมากนะคะอ่ะเรามาดูความเชื่อ แอลมาดูความเชื่อในวันตรุษจีน ว่า เขาเชื่อเรื่องอะไร เขาห้ามเราทำอะไร นะไอเรื่องการสระผมห้ามตัดเล็บอะไรพวกนี้เป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วห้ามซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ทีนี้หนูมาดูในวันตรุษจีนเนี่ยเขาจะไม่ให้เราพูดคำหยาบเลย ห้ามพูดคำหยาบ จริงๆมันควรเป็นทุกวันนะลูกนะมันควรเป็นทุกวันใช่ไหมเราไม่ควรพูดคำหยาบเลยนะคะ และห้ามพูดในสิ่งที่ไม่เป็นมงคล นะคะ มีนัยยะอีกอย่างหนึ่งคำว่าสี่ซึ่งออกเสียงคล้ายกับคำว่าความตายใช่ไหมลูกเราจะต้องไม่พูดออกมาเลยนะคะ ต้องไม่มีการพูดถึงความตายหรือการใกล้ตายนะคะ ห้ามพูดเรื่องผีสาง ห้ามพูดเรื่องเก่าๆอดีตที่เราแก้ไขไม่ได้แล้วนะคะ ให้พูดถึงแต่เรื่องอนาคต ให้พูดถึงแต่สิ่งที่ดี การเริ่มต้นใหม่ที่ดี โอเคไหมแอล โอเคไหม ต่อมา
โอเค
หากคุณร้องไห้ในวันปีใหม่ เป็นความเชื่อของคนจีนในช่วงตรุษจีนนะคะ เขาว่ากันว่าคุณจะต้องไม่ร้องไห้ในวันปีใหม่ของจีนนะคะ เพราะจะเชื่อว่าจะทำให้เราเสียใจอยู่อย่างบ่อยๆ จะมีเรื่องนะคะทำให้เราเสียใจ อยู่ตลอดทั้งปีเลย ดังนั้นวันตรุษจีนช่วงตรุษจีนนะคะ เราก็ยิ้มให้กัน นะ ห้ามร้องไห้เสียใจนะคะ ต่อมาการแต่งกายและการทำความสะอาด ในวันตรุษจีนเราไม่ควรสระผม เราไม่ควรสระผม เพราะหมายถึงการชะล้างความดีความโชคดีออกจากตัวเรา เสื้อผ้าก็เน้นใส่สีแดงหรือสีสันสดใส นะคะ เพราะสีแดงเป็นสีความสว่าง จะนำความทุกข์จะนำความสุขมาให้นะคะ จะทำให้ผู้สวมใส่มีความเจิดจ้าเนี่ย มีเขาเรียกว่า ขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกจากเรานะคะ ถ้าเราใส่สีแดงนะคะ ดังนั้นอั่งเปาเขาก็เลยนิยมใส่ให้เป็นสี ใช้อั่งเปาใส่ซองสีแดงนะคะ ลูกนะต่อมาความเชื่ออื่นๆล่ะ เขาเชื่อกันว่าในวันตรุษจีนเนี่ย ก่อนที่เราจะออกไปเยี่ยมเพื่อนหรือเยี่ยมญาติเนี่ย เราควรดูฤกษ์ยามก่อนออกจากบ้านด้วยนะคะ และเราจะไม่ให้เข้าไปในห้องนอนของเรานะ ให้เราอยู่ในห้องแค่ห้องรับแขกนะคะลูก ต่อมาไม่ควรใช้มีดหรือกรรไกรในวันตรุษนะคะ ในวันตรุษจีนนั่นเอง คือห้ามใช้ของมีคม นะคะ ห้ามใช้ของมีคม พอเชื่อกันว่าจะตัดโชคลาภของเรา จะตัดความโชคดีของเรานั่นเองนะคะ ห้ามใช้มีดใช้กรรไกรในวันตรุษจีนนะคะ แต่บางครั้งมีดก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะ เพราะอะไรเราต้องทำกับข้าวใช่ไหม ก็ต้องใช้มีดนะคะ บางทีนะคะอ่ะต่อมามาดูความเชื่อเรื่องอั่งเปา แอลได้อั่งเปาไหมปีนี้ลูก
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลย ปีนี้ไม่ได้อั่งเปาเลยใช่ไหมอ่ะอั่งเปาเป็นซองสีแดงหรือสีอื่นๆ
มันมีแต่ไอ้การ์ดอวยพร
อะไรนะ
การ์ดอวยพรอ่ะ
เหมือนการ์ดใช่ ในนั้นอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นเงินก็ได้นะ อาจจะเป็นการ์ดอวยพรนะคะอ่ะ อั่งเปาเป็นสัญลักษณ์อ่ะอั่งเปาสีแดงเนี่ย เราเรียกว่าสัญลักษณ์ โดยธรรมเนียมนะลูก ผู้ใหญ่ที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ และมีทำงานและมีรายได้ มีเงินเดือนมีรายได้ จะมอบซองแดงนะคะ จะให้เงินให้ซองสีแดงเนี่ย โดยในซองแดงเนี่ยก็จะมีเงินอยู่จำนวนหนึ่งอยู่ข้างในนะคะ ให้กับเด็กๆนะที่อายุต่ำกว่าเราหรือยังอาจจะยังไม่ได้ทำงานนะคะ แล้วก็อาจจะกล่าวสวัสดีปีใหม่ แล้วก็ให้อั่งเปาไปเขาก็เชื่อกันว่าเลขที่นำโชคนะ เลขนำโชคที่ควรอยู่ในอั่งเปาเนี่ยก็คือเลข8นั่นเองนะคะนั่นก็คือเลข8ให้8บาท8บาท88บาท888อะไรอย่างนี้นะคะ ลูกก็ถือว่าเป็นเลขมงคลจะนำความโชคดีมาให้นะคะอ่ะ วันนี้ ก็ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าเป็นเทศกาลตรุษจีนเนาะหลายๆบ้านก็อาจจะไปเที่ยว อาจจะมีการไหว้เจ้า อาจจะมีการไปเที่ยวนะคะ ดังนั้นครูรุ้งขอให้หนูมีความสุขกับเทศกาลตรุษจีนนะคะ ลูกนะ โอเคไหมแอล โอเค
นี่ค่ะ
เดี๋ยวคาบแรกหนูเรียนอะไร
ยังอังกฤษค่ะ
โอเค เตรียมตัวเรียนภาษาอังกฤษได้เลยนะคะ ลูกนะ จะได้ไม่เข้าช้านะคะ โอเค วันนี้บ๊ายบาย พอแค่นี้ค่ะ มีความสุขมากๆลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ